ถ้าหมวยบอกว่านี่คือร้านส้มตำใครจะเชื่อบ้าง หมวยเองก็มาตามปักหมุดค่ะ นี่ก็งงหาว่าไหนร้านส้มตำนะหาไม่เจอ อ้าว อันนี้เหรอโอเคไม่ผิดที่ละค่ะ
โอเค
ร้านส้มตำจริง ๆ มันได้ feel อารมณ์เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนเมนูเท่านั้นแหละค่ะ
พอเห็น
มันเยอะมากจริง ๆ แล้วมันก็น่ากินไปหมดเลยทุกคนเอ๊ะ
คือมัน
ตั้งแต่ชื่อร้านละจ้าส้มตำดอกทองฟังแล้วก็สะดุ้งโหยงเลยค่ะต้องมา
เมนูแรกก็เลยจ้ะตำปูปลาร้า
คือหิวมากนะเวลานี้เลยจิ้มกับข้าวเหนียวกินไปเลย เมนูที่สองอยากจะแนะนำจริง ๆ ค่ะ คอหมูย่างเขาฉ่ำมาก อันนี้คือยำคอหมูย่างนะทุกคน เราก็ต่อด้วยแกงเห็ดร้อนๆเลยค่ะ ปีกไก่ทอดอร่อยมาก หมูทอดน้ำปลาก็ดีกรอบเวอร์ สังเกตได้จากหน้าของหมวยคือมันฟินจริง ๆ คือมากินที่นี่คือไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ บอกว่าอร่อยทุกอย่างแนะนำถ้าใครไม่ได้กินเผ็ดมากนะ
จริง
ต้องบอกว่าเผ็ดน้อยนะทุกคน เพราะว่ารสมันจัดมากๆค่ะสำหรับมื้อนี้นี่คือท้องจะแตก เพราะว่ากินเยอะมากๆ อร่อยแล้วก็ฟินสุดๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อพิกัดหมู่บ้านการ์เด้นโฮมค่ะ